ที่เราต้องเหนื่อยเช่นนี้ เพราะประชาชนชาวไทยยังยากจนอยู่ ความยากจนทำให้ขาดอิสรภาพ เสรีภาพ ถ้าประชาชนยังไม่มีอิสระเสรีภาพ สังคมไทยก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย
ล้ม
กว่า 30 ปีแล้วที่กาแฟต้นนี้อยู่กับแพโยตาโร เพราะกาแฟต้นนี้เองที่ทำให้ชีวิตของเขาพลิกผันไปตลอดกาล เมื่อ 50 ปีก่อน อินทนนท์ไม่ต่างอะไรจากดงดอยอื่นในภาคเหนือ ป่าต้นน้ำที่เคยสมบูรณ์ถูกแผ้วถางทำลาย แปรสภาพเป็นพื้นที่ทำไร่เลื่อนลอย มีพืชไร่กะหล่ำปลีและฝิ่นมาแทนที่ ชาวเขาติดยา อดอยาก และแร้นแค้น ชีวิตของแพโยก็เช่นกัน จนวันหนึ่ง แพโยไม่เคยคาดคิดว่า ปกากยออย่างเขาจะได้มีโอกาสรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดบนดอยสูงแห่งนี้ ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้เขาปลูกกาแฟทดแทนฝิ่น พร้อมกับพระราชทานพันธุ์กาแฟให้กับเขา นับจากวันนั้น ชีวิตใหม่ของแพโยก็เริ่มต้นและเติบโตไปพร้อมกับโครงการหลวงอินทนนท์ ทดลองปลูกพืชผลเมืองหนาวอยู่หลายชนิด ลองผิดลองถูกอยู่ก็หลายครั้ง บางอย่างขายได้ราคาดี แต่ปลูกไม่ขึ้นบนดอยสูงของอินทนนท์ บางชนิดออกดอกออกผลดี แต่ขายไม่ได้ราคา นั่นคือหน้าที่หลักของโครงการหลวงอินทนนท์ ในฐานะสถานีวิจัยที่ต้องพยายามวิจัยพันธุ์พืชและสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็น และภูมิประเทศที่มีความสูงถึง 1,300 เมตรของดอยอินทนนท์แห่งนี้ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปปลูก ดังพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้จัดตั้งโครงการหลวงอินทนนท์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 เพื่อช่วยชาวปกากยอและม้งให้มีพื้นที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง ลดการทำไร่เลื่อนลอย ส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนฝิ่น และถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านเกษตรแผนใหม่ กาแฟต้นแรกที่แพโยได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ 30 ปีก่อน เติบโตแตกดอกออกผลและขยายพันธุ์มากมาย ตอนนี้เขามีกาแฟอยู่มากถึง 400 ต้นแล้ว
โอ้ จะหลวงยาไป
กาแฟแต่ละเมล็ด หล่อเลี้ยงปากท้องของเขาและครอบครัวไม่ให้อดอยาก
นี่มาเจอ
เพราะว่าถ้ามันสูงเนี่ยเวลามันออกลูกมันเก็บเกี่ยวมัน
เกี่ยวยากยาก
เก็บเกี่ยวยาก เนาะ พยายามตัด
ตลอดเวลาที่ผ่านมา โครงการหลวงอินทนนท์ก็ไม่เคยทอดทิ้งเขาเช่นกัน
ลุง กิ่งเนี้ยต้องตัดแต่ง ครับผม
แต่
ยังคงมีเจ้าหน้าที่แวะเวียนมาดูแลให้คำแนะนำการปรับปรุงดูแลต้นกาแฟของเขาอยู่เสมอ
นี่ ถ้าเสร็จแล้วอีกประมาณสักเดือนลุงมาดูนะมันจะมีตาเราจะมี
ครับ มันจะมีตามันจะ
พวกนี้แตกขึ้นมานะครับเป็นกิ่งเล็กๆครับ
ข้า จะแต่เอาเป็นหน่อเลย
เป็นหน่อออกมาเนี่ย
ใช่
ยามใดที่กาแฟของเขามีปัญหา ก็มีโครงการหลวงอินทนนท์เป็นที่พึ่งและให้คำปรึกษามาตลอด
กาแฟนะครับ ปัญหาสำคัญคือว่า
ครับ
มันจะเป็นโรคนะถ้าลุงไม่รักษานะครับดู
มันจะเป็น
เขาเรียกว่าโรค
โลก
ราน้ำค้างนะครับเนี่ย
นะครับ
เอาใบที่มันเป็นโรคนะ
เป็นโลก
ลุงก็เด็ดเราไป
เดี๋ยว
เผาทำลายซะไม่งั้นเอาฝังนะครับ
เผาเลย
ครับ อีกอย่างก็ล
เผาเลยเผาเลยุ
งต้องปลูก
ก็
ภายใต้ต้นไม้แบบเนี้ยนะครับเนาะ ถ้างั้นลุงก็จะได้ผลผลิตสูง
ครับ
ทอลีทอลีละเปลตละตะกุตรึมลาพอมือละตะกุตรึ อันนาทุลิเปลตะกุตรึนอบานากูเบตมละนอบานากูเบตม
วันนี้แพโยและครอบครัว มีพื้นที่ทำกินรวมกันกว่า 16 ไร่ ส่วนใหญ่เป็นนาข้าว ซึ่งเป็นอาชีพหลักที่มีมาแต่ดั้งเดิมของชาวปากากยอ มีซูกินี่เป็นพืชไร่เมืองหนาวที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์เข้ามาส่งเสริม และมีเยอร์บิราไม้ดอกที่ทำให้เขามีรายได้ไม่ขาดมือ งานวิจัยไม้ดอกเมืองหนาวถือเป็นความโดดเด่นของโครงการหลวงอินทนนท์ที่สร้างชื่อและทำรายได้ดีที่สุด เยอร์บิราที่ปลูกบนดอยอินทนนท์เกือบทั้งหมดก็เป็นผลสำเร็จของการวิจัยจากที่นี่เอง
ดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
พอดีวันนี้ว่าจะมาปรึกษาอาจารย์เรื่อง การปลูกดอกเบญจมาศนะครับ
อ๋อ
คือผมอยากได้สายพันธุ์ใหม่แล้วก็อยากจะศึกษาเรื่องพันธุ์ดอกไม้ไปปลูกอะครับ
หากวันหนึ่งวันใดที่เกษตรกร
มีรีแลนสีแดงนะคะ
สีแดง
พ้นจากการเป็นสมาชิกไป
รีแลนสีแดงรีแกนดาร์กนี่สีชมพูนะคะรีแกนอิมฟูสีม่วงความ
โครงการหลวงอินทนนท์ ก็พร้อมจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้
สีขาว
ส่งเสริม
พวกเขา
อ๋อ
นะคะ
เสมอ
ครับครับ อืม
เขาไปแปลงกันเลยค่ะเขาไปดูในแปลงเลยค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับครับอยากจะไปดูแล้วครับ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 
ค่ะเชิญเลยค่ะนี่ค่ะห้องคัด
อ๋อครับอ๋อ
ผลผลิตไม้ดอกอะค่ะ
อย่างพ่อหลวงวิโรจน์เทิดไพรพนาวัน
นี่ค่ะเกษตรกรจะตัดตั้งแต่
มีหลาย
ใน
ในแปลง
สี
วันนี้
มานะคะ
เนาะ
ค่ะ นี่รีแกนดาร์กสีชมพูนะคะ
ดาบสีชมพูเป็นเลแกนหมดเนาะ
นี่ ค่ะนี่รีแกนอิมฟูนี่สีม่วง
ครับ อ๋อครับครับครับ
นะคะ นี่รีแกนขาวสีขาวค่ะ
เลแกนขาวสีขาว
นี่รีแกนซันนี่นะคะ
ซันนี่สีเหลือง
สีเหลือง
อ๋อครับผม
นี่โตริโดสีส้มค่ะ
โตเลโดสีส้มไอ้ปุ๋ยนี่เราพ่นใส่แต่ว่าเราต้องใส่ปุ๋ยเม็ด
พ่อหลวงวิโรจน์ คือตัวอย่างของผลสำเร็จตามแนวพระราชดำริที่ว่า
ต่างศูนย์จะบัดใจปุ๋ยเม็ดค่ะปุ๋ยเม็ดมันจะ
บ่ใช้ปุ๋ยเม็ดเลย
ช่วยเขาให้ช่วยตัวเอง
ตกค้างคือจะใจปุ๋ย
อ๋อครับครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม
AB ค่ะปุ๋ย AB จะเป็นสูตรแม่ปุ๋ยของต่างศูนย์นะคะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งบนดอยอินทนนท์ลืมตาอ้าปากมาพบกับชีวิตใหม่ เช่นเดียวกับม้งคนอื่นๆเมื่อครั้งที่พ่อหลวงวิโรจน์ยังเล็ก เขาจำได้ดีถึงความอดอยากยากเข็ญของครอบครัว พ่อของเขาปลูกฝิ่นทำไร่ข้าวโพดและเก็บลูกบ๊วยป่าไปขายเพื่อประทังชีวิต เขาเจริญตามรอยพ่อเมื่อได้เห็นและสัมผัสด้วยตนเองแล้วว่า ชีวิตของครอบครัวของเขาดีขึ้นเพราะโครงการของพระเจ้าอยู่หัว
เขามาดูถึงในแปลงเขามาสอนตั้งแต่ปลูกขึ้นแปลงใส่ปุ๋ยพ่นยาอะไรให้หมดเลย
ดอยอินทนนท์ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตดอกเบญจมาศที่ดีที่สุด และมีปริมาณมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งเป็นผลจากการทดลองวิจัยคัดเลือกพันธุ์ หาเทคนิคการดูแลที่เหมาะสม โดยเฉพาะการปลูกบนที่สูง ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นเช่นที่นี่ ก็ยิ่งทำให้ได้เบญจมาศมีคุณภาพ ดอกใหญ่ สีสันสดใส และรูปทรงสวยงาม 8 ปีหลังจากเขาสั่งสมประสบการณ์และวิชาความรู้ด้านการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวจากโครงการหลวง พ่อหลวงวิโรจน์จึงตัดสินใจขยายแปลงปลูกดอกเบญจมาศด้วยตนเอง เขาค่อยๆขยับขยายแปลงเบญจมาศของเขาทีละน้อย จนวันนี้เขามีพื้นที่ปลูกเบญจมาศเป็นของตนเองถึง10 ไร่
ปัจจุบันผมทำเองแล้วครับผมไม่ได้ส่งให้โครงการหลวงยืนด้วยลำแข้งเองตัวเองได้ครับ
เขานำความรู้ที่เก็บสะสมมาหลายปี ปรับให้เข้ากับเทคโนโลยีการเกษตรที่เกิดขึ้นใหม่ในปัจจุบัน เพื่อใช้กับแปลงปลูกเบญจมาศของเขาเอง และไม่ลืมที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนพี่น้องชาวม้งของเขา ทุกวันนี้ พ่อหลวงวิโรจน์ไม่เพียงเป็นเกษตรกรปลูกเบญจมาศรายใหญ่ของบ้านขุนกลางเท่านั้น แต่เขายังเป็นพ่อค้าคนกลางรับซื้อดอกเบญจมาศจากเกษตรกรคนอื่นด้วย
ผมคิดว่าผม ลุกขึ้นได้ลุกขึ้นยืนได้แล้วก็มีเงินมีทองใช้เพราะว่าโครงการหลวงเขามาส่งเสริมมีอาจารย์เขามาสอนเอาพืชผักเอาดอกไม้อย่างนี้มาให้เราปลูกเราถึงจะ มีผลผลิตไปขายเราได้เงินใช้ถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าไม่มีโครงการหลวงเนี่ยเราจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วชาวเขาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลิกฝิ่นได้หรือเราจะไปหาอาชีพทำ ก็ยากครับแล้วก็ไม่มีการศึกษาด้วยพอเราได้เงินเราก็ส่งลูกเรียน
ชีวิตของแพโยตาโรในวันนี้ ต่างจากเมื่อ 30 ปีก่อน พอกินพอใช้ ไม่อดอยากเหมือนเคย ไม่ต้องปลูกฝิ่น ไม่ถางป่าทำไร่ มีที่ดินพอแบ่งให้ลูกหลานได้ทำกิน กาแฟที่เติบโตอยู่บนดอยอินทนนท์ทุกวันนี้ ล้วนแตกหน่อต่อยอดมาจากต้นไผ่ที่ได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชั่วชีวิตของคนภูเขาอย่างแพโย คงไม่มีวันลืมเลยว่า กาแฟต้นนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอย่างไร
อยู่ได้ดีขึ้น แล้วก็อย่างเดียวนั่นนะ เอาตัวใครตัวมันนะ จะท้าหรือว่าไม่ท้า <laughs> อยากได้กับไม่อยากนี่
วันนี้ดอยอินทนนท์ไม่เหลือฝิ่นอีกแล้ว ภูเขาหัวโล้นกลับกลายเป็นผืนป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์อีกครั้ง ไร่เลื่อนลอยแปลเปลี่ยนเป็นแปลงดอกไม้นานาพันธุ์ ไม้ผลหลากชนิด และพืชผักมากมาย ชาวไทยภูเขาช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาโครงการหลวง ซึ่งหมายถึงผลสำเร็จของการช่วยเขาให้ช่วยตัวเอง ดังพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว